สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวยูอีกครั้ง วันนี้สาวยูกับพา ท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี เข้าป่า หาหน่อไม้ ฝนเศร้าตกฝนตกเนาะทางบ้านสาวยูฝนตกได้วันหนึ่งแหละพายุมาดีแต่เก็บเกี่ยวข้าวนะแซงแล้ว กันซานละพอยุ่งเนาะ วันนี้สาวยูก็ออกมาหาหน่อไม้อยู่ป่าอยู่นา นาไกลๆเคยเห็ดนาแล้วเนาะเอ่อก็ยังมีสองสามเจ้าเขาเจ้ายัง เก็บเกี่ยวข้าวยังบ่แล้วข้าวเขากำลังสุกก็มีเนาะ ก็บ่ได้เป็นตาย้านหยังตอนนี้สาวยูมานั่งพักผ่อนเช้าเมื่อย หาก็หาหน่อไม้แล้วได้สองสามหน่อ มันขี้ตุ่มหลายสาวยูก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ อ่า เอฟ ซี เบิ่งเนาะ มันทางเข้าไปก็ขี้ตุ่ม สาวยูก็บ่ได้อ่าเอาขาตั้งกล้องมาก็เลย ถ่ายยากมีแต่สิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งว่ามื้อนี้ได้หน่อไม้ จากยอดแล้วก็ได้หยังแน่เนาะมาเบิ่งบรรยากาศ แคมป่าแคมดงนำกันเลย เอ้ ตอนนี้ก็ สาวยูก็หาหน่อไม้เสร็จสิ้นแล้ว ได้พักนำ เอฟ ซี เอ้ย พักนี่เก็บกัน จากไร่นาจากคันนาที่เกี่ยวข้าวแล้วนั่นแหละ งัวควายละให้ละเฮาละอัน เฮาละหัวเนาะหลังจากเฮาแล้วเฮา เฮาก็อัดหัวนะแต่เวลาเขาไปหาปูหาปลาชาวบ้านเขาไปหาปูหาปลา เขาเจ้าก็บ่ได้อัดให้เฮาแล้วเขาเจ้าก็ออกไปเลย บัดนี้งัวควายมันก็เข้าไปกิน พืชผักที่เฮาเคยปลูกไว้อะ มันเข้าไปกินเนาะยอดมันอ่อนๆงามๆผลห้ามแซงติ๊ก อันนี้ก็เป็นยอด ภาษาบ้านชาวยูเอิ้นว่าผักบวงอันเนี้ย ดีอ่าตาเบิ่งในโทรศัพท์ใน YouTube แหละ สรรพคุณเฮ็ดให้ นอนหลับดีเนาะใครที่นอนบ่อยากหลับนอนยากอ่ะ กินผักนี่แหละจะเฮ็ดให้นอนหลับดีผักอันเนี้ย สาวยูเบิ่งใน YouTube นะ เขาจะเอาลงเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นยอดมันต้นยอดมันด่าง ภาษาลาวเอิ้นว่ายอดมันด่าง มันเครือหาว่าซะบนมันเป็นหัวที่เขาเอาไปมกกินเอาไปต้มหวานกินนะนะ ก็เลยเก็บมา เหลือจากปากงัวปากควายก็เลยได้เก็บมานะ เอฟ ซี โอ้มดแดงกัด ก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะผักอันนี้ก็บ่หลายปานใด ผักนี่ก็ กินผักเลยระบบขับถ่ายก็ดี ซาสาวยูได้อ่าสาวยูมักกินแล้วนะมักกินผักเป็นคนที่มักกินผักบ่มักกินซีนปานใด มักกินผักมักกินปลา มักกินอันนั้น พืชผักหน่อไม้หน่อแม่กินได้หมดเนาะแต่ซีนน่ะ กินได้ดูดนๆกินได้เพราะว่า มัน มันอันนั้นเนาะมันบอกคักปานใดเอาแต่ผู้มักผู้มัน คือสาวยูนี่โอ้ยผักนี่มักสุดใจเลยผักอย่างค่อยก็กินได้ผักที่มันสามารถกินได้ ถ้าผักที่สามารถกินดิบได้เราก็กินได้เนาะผักที่สุกเฮ็ดสุก ออกมาเราก็กินได้เพราะว่าเราเป็นคนมากินผัก อ่าวันนี้มาเบิ่งหน่อไม้เราหลังจากเบิ่งผัก หน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ขาวหน่อเดียว เหลือก็หน่อไม้เขียว อืม สอง สามยอดโอ้ยคนเดียวนี่พอกินเลย สี่ยอด ห้าหน่อ สาวยูแนมเห็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เออ เพราะว่ามันเป็นโฮมโฮมไม้ต้นไม้ที่จักจั่น บ่อนที่สาวยูเคยมาถ่ายคลิปจักจั่นถ้าใครติดตามสาวยูก็จะเห็นเนาะ ต้นไม้นี่มันจะเป็นต้นไม้ที่จักจั่นจับเด้อนี่ เขาจะปีนขึ้นไปติดตามนี่แหละได้จักจั่นหลายๆพันโตหลายๆหมื่นโตที่สาวยูถ่าย ถ้าใครติดตามสาวยูเบิ่งคลิปสาวยูแต่ละคลิปก็จะเห็นเนาะสาวยูไปถ่าย เป็นต้นไม้แบบนี้แหละนี่ เด้ บัดนี้มันหมดฤดูมันแล้วหมดอ่า ฤดูกาลของมันเนาะ เอฟ ซี เนาะมันก็ ปีหน้าพุ่นละมันจะมีปีละครั้ง ตัวจักจั่นไก่ แต่ตอนนี้เห็นสาวยูเห็นคาบเพิ่นเนาะคาบที่เพิ่นอัน หลังจากอันนั้นแล้วก็นี่นี่นี่เห็นแนวกันบ่ เอฟ ซี เด้ นี่สองตัว นี่ เพิ่นลอกคาบเลยเนี่ย นี่ ตัวจักจั่นเนาะ มันก็จะเป็นตัวอ่อนนะในลอกคาบแล้วก็เป็นตัวอ่อนนะ แบบนั้นบ่แนวใด สนุก็เคยติด แต่ตัวอ่อนเนี่ยบ่ได้จักเทื่อไปการเนี่ยบ่ได้การอะไรก็บ่ได้ บ่ฮู้มันจะเฮาบ่ฮู้เอา อันนี้แหละ ลึงเอาแต่การเอาสาวยูผัดลึงการ ลึงการลึงหาแบบนั้นเนาะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ห่มป่า ป่าจักจั่นนั่นแหละ ฉันก็จะออกเมื่อละ เบิ่งรถกับความมาขี้ตมมันก็ไอ้ขี้เอ้ย ขี้ตมได้ทางมาฝนตก หาก็ซ่อมแล้ว รถก็สามมือดีสี่มือไข่ ซ่อมเข้าหานได้แต่บา วันสองวันเข้าอีกแล้วบาวันสองวันสร้างเขาจนแก่งหัว บุติเขาแล้วรถเก่ามันบ่มีอะไรใส่เวลามันเพมันหักมันอย่างนั้น เขาเจ้าก็ซ่อมแซมให้ได้ตัวชั่วคราว มันหักมันลุยไปแล้วก็ซ่อมไม้เขาก็ มันหลายฟ้าหลายปีละ การเวลาใช้งานมันก็แบบนี้แหล้วเนาะ ขี้ตุ่มทางมาเยอะแยะ ขี้ตุ่มหลายหลาย ขี่รถกลับออกเมื่อยเลยเนาะ เสียงนกทุทีฮ้อง บ่ได้เป็นตาย้านหยังดอกเพราะว่าทางหลังสาวยูนึงเขาก็เกี่ยวข้าว เอฟ ซี เอ้ย สองสามเจ้าหน้าพอ เมื่อกี้ก็แวะถามเขาเจ้า ยังบ่ทันได้แล้วง่ายข้าวเขาบ่ทันได้สุกก็มีบางคนนะ บางคนก็หางก็ออก ห่วง ผู้แล้วก็ก็แล้วไปเพราะช่วงนี้ก็ยันเจอพายุแน่เนาะ เขาเบิ่งข่าวอยู่ไทยกับพายุถล่มเป็นตาย้านขนาดเลยถล่มโรงพยาบาล อยู่ลาวก็บางแขวงก็บางพื้นที่มันก็ถล่มหนัก แต่แขวงสาวยูอยู่เนี่ยบ่ได้สู้มีพายุปานใด ฮ้อนตับแตกก็ตับแตกอยู่หั่น คือบนอื่นพายุข้าวนี่เพิ่นมีแต่ลมธรรมดาแล้วก็แล้วอะนะ ตกก็บ่พอตกพอพิลึกปานใด คือขี้ตอกขี้ตมนี่ก็ ค่ะมันเป็นทางมามันเป็นทางควายย่างเนาะ ฝนตกใส่นึงมันก็อมน้ำไว้เลยแหละ มันยากแน่ สาวยูก็จะเก็บผักเก็บอันนี้เข้าถุงไว้ก็ได้ เอฟ ซี ได้หน่อไม้สี่หน่อแล้วก็ ผัก เดี๋ยวเห็นกระแจรถเจ้าหน้ากระแจบ่รถบ่มีแล้วเมื่อบ่ได้ เอาผักเข้าไว้ พาน้ำกินก็หมดแล้วบัดนี้เอ้า ตุกนี่ใส่ตุกมา เตรียมตัวกลับบ้านละ เอฟ ซี เอ้ยสาวยูกะ อึบอาอึอาบ มา สาวยูจะถ่ายเบิ่ง ความมาห่มเย็นคัก นี่ก็คือทางเมื่อเนี่ยขี่ตาม แคมน้ำใหญ่เลยนี่คือน้ำคลองน้ำทืนนะเบิ่งสาวยูจะพาไปเบิ่ง ห่มเย็นขนาดเลย บางเจ้าหน้าเขาก็ปุกเถียง ปุกเถียงตามห่มไม้นี่แม่งความเขา กลางคืนมากอะนอนเย็นดีนอนเกี่ยวข้าวตื่นเช้ามาก็เกี่ยวข้าวได้เวียกไว้ ยามหมู่แดดเขาก็ห่มเขาปุกเถียงตามอันนี้เนาะ กล้องก็อยากสั่นๆเลยขอโทษขออภัย เอฟ ซี เครื่องมือบ่ครบครันคือคนอื่น จังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเดสนุจะพา เอฟ ซี ย่างมาเบิ่งแม่น้ำ ที่ชาวบ้านเฮ็ดนาแซง นาอันนั้นนะ กระดูดน้ำอยู่นี่แหละ เอฟ ซี เอ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นคลองน้ำน้อยนี่เนาะ เขาเจ้าก็จะดูดน้ำ ดูดน้ำใหญ่นี่มาใส่คลองนี่ละข้ามไปอีกคลองหนึ่ง มีแต่ไฮนาละสองภาคพังนี่ ไฮนาประชาชนชาวบ้านเรียบจำพุ่นเลย นี่ก็จำพุ่นลบมาทางพี่อีกเลย ไฮนามืดขึ้นมีโดนบินเบิ่งแหงคักเนาะ บรรยากาศเก่าที่ประมาณนี่แหละ อาหารก็อุดมสมบูรณ์หน่อยหนึ่งพักผัก หน่อไม้หน่อแมงปูป่าได้กินจังหน่อยเดือนหน้าในผลมาในชาวบ้านในเต็มหมดแหละคอนี่เขามาตึกกระดุงมาใส่มอง มาควางแห่เอาป่าขึ้นเนาะ ป่าในคลองใหญ่นะมันหลายอยู่แล้วเพิ่นอนุรักษ์ไว้เพิ่นบ่ให้ลงไปเอา แต่คลองน้อยเนี่ยเราสามารถหาได้ ชาวบ้านเพิ่นก็พากันหาอยู่นี่ อ่ะเย็นดีขนาด เอฟ ซี เอ้ย บ่ได้ฮ้อนเลย พา เอฟ ซี กลับมารถเกี่ยมกลับเมื่อ เดี๋ยวฝนตกมากะสีซุ่มๆหน่อยหนึ่ง เวลาขับรถมา ขี้ตุ่มมันก็จะติดติดรถหน่อยหนึ่งเนาะ กะสิประมาณนี่แหละ อ้าวมาในสายุก็จะขอจบคลิป ขอมุกขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตาม คอมเมนต์ดีๆเนาะ เป็นกำลังให้ใจสาวยูเด้อขอมุกขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป